กลัวกลัวกลัวโดนดักจุดกลัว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  อุ้ย ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอถ่ายขอ save จุดก่อน มาอุ้มกูดิเฮียมาอุ้มกูดิสัตว์ มาอุ้มกูดิกูก็ไม่มีอะไรหายอีนี่ก็มาอุ้มกูดิเฮีย ฮัลโหลครับฮัลโหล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  ไปส่งกระดาษหน่อยได้ไหมครับ
ขับขับได้ไหมคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะฮะ เออผมขอรบกวนคุณแป๊บนึงได้ไหมถ้างั้น
ค่ะ
ไปกับผมหน่อย
ไปไหนอะ
ไปเรเบลครับ
ไปอะเอามาส่งด้วยนะ
ได้ครับ มีธุระหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ กำลังจะไป ไอตรงนั้นอะไอตรงอะไรอะ เขาเรียกอะไรวะ
ถอดหน้ากากหน่อยได้ไหมครับ ใส่หน้ากากก่อนหน่อยได้ไหมเราไม่เห็นหน้าคุณ
โอเคครับ
เห็นแล้วครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปเบิกรถอะ
เนี่ยครับหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไปทำอะไรแป๊บนึงครับ
ทำอะไรอะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรหมายไม่ไม่ทำอะไรคุณนะหมายถึงพาไปทำพาผมไปทำอะไรแป๊บนึง
ฮะ
พาผมไปทำอะไรที่เลเวลแป๊บนึงครับ
ที่เลเบลเหรอ
ใช่
ชีวิตผมตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ครับแป๊บนึง คุณชื่ออะไรครับ
จีจี้ครับ
จีจี้โอเคครับ
ยา ชื่ออะไรคะ
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรคะ
หูยเกียจักรจีหู <laughs> ชื่อชื่อแจ็คครับ แจ็คกี้
อ๋อดีครับ
เดี๋ยวไว้เรา อ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยแล้วกัน
หึ
แป๊บเดียวครับ
คือเขายังไม่ได้รีแต่เช้าเลยเอา เอาบอสเอาเงินบอสเอาเงินแดงเลยเปล่า
ยังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา
โอเค
ให้ผมไปส่งที่เดิมไหมครับเอ้ยไม่ใช่คุณจะไปส่งผมที่เดิมใช่ไหม
เอา ไอตรงอันนั้นอะอะไร
ที่จุด
ตลาดที่มันใกล้ๆที่ขายเนื้ออะ
ครับ
ไอเขาเรียกอะไรอะสเตเดียมหรืออะไรอะ
ได้ได้ครับได้
โอเคครับ
แล้วไว้เดี๋ยวผมจะ ตอบตอบแทนบุญคุณครั้งนี้นะครับที่ช่วยผมอะ
โห ขนาดนั้นเลย
เอ้าใช่ครับคุณรู้ไหมมันสำคัญมากเลยนะเมื่อกี้ นี่ถ้าผมไม่ได้คุณนี่ผมอาจจะแย่เลยนะครับ
จริงเหรอ ผมไม่รู้อะดิ
ก็เลยครับก็บอกให้รู้นี่ไงครับ คือถ้าเราไม่ได้คุณนี่เราแย่นะครับบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมครับคุณจีจี้
ทำไมอ่ะ โอเคครับคุณจำชื่อผมไว้ละกัน
คุณอยู่แก๊งอะไรครับ เอ้า
ซีเคด
แก๊งความลับเหรอครับ หรือว่าบอกไม่ได้
ใช่ครับ ซีเคดอะ
ฮึ
ความลับไง
อายุเท่าไหร่ครับ
คะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ว้าวยาฮู
ถามอายุทำไมอะ
เราทำทำเฉยๆครับ เราจะได้รู้ไงว่าเราควรจะเรียกคุณว่าอะไร
อ๋อแล้วคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่าคุณก็เท่าผมมาดิ
ใช่ครับ
อ่ะคุณดูโตกว่าผมนะ
หมายถึง
หมายถึง ไม่รู้อ่ะ
หมายถึงหน้าใช่ไหมครับบอกจะบอกว่าผมหน้าแก่ใช่ไหม
หมายถึงหนวดจิ๋ม
โห
ฮะ ก็มันไว้หนวดแบบคนโตไง
เกินไปหรือเปล่า
ไม่ก็แบบไว้หนวดแบบคนโตไง เขาก็เรียกหนวดนี้กันทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยว แล้วผมจะเจอคุณได้อีกที่ไหนครับผมจะได้เผื่อแบบ
คอกวัว
คอกวัวตรงไหนครับ
ผมไม่รู้อ่ะ
คอกวัวข้างบนหรือว่าข้างล่างตรง ตรง
น่าจะ อ๋อคือคุณจะมาตอบแทนบุญคุณผมใช่ปะ
อือฮึ
คอกวัวเอ่อตรงใกล้
คอกวัวนี่ ตรงนอกเมืองกับตรง
ๆตรงใกล้ๆเองเนี่ยอะไรอะ ใกล้ๆอะไรอ่ะ
คอกวัวที่ใกล้บ้านเสาร์อาทิตย์กับใกล้บ้านดีจีนี่ไม่ทราบว่าคุณ
อ๋อคอกวัวใกล้ค่ายทหารค่ายทหาร
อ๋อโอเคได้ครับ
โอเคครับ
ได้ได้ครับ ขอบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณผมทำไมครับผมไม่ต้องขอบคุณคุณบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ผมไม่รู้ผมติดอ่ะ ครับครับ
ขอให้โชคดีครับคุณเลขอะไรอ่ะ
ครับ ฮะ
สองหกศูนย์หกใช่ไหม
Hey, wake up.
เอ้าคุณจะไปไหนครับ
ไปขายเนื้อ ขายไม่หมด
โอเคครับ สู้ๆนะครับขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ พี่ไม่เคยรู้สึกว่าพี่สดชื่นอะไรขนาดนี้มาสักพักแล้วอะพี่สดชื่นว่ะน้อง พี่อยากสดชื่นแบบนี้ไปตลอด
ได้ค่ะ
มันมันอิ่มอกอิ่มใจว่ะ เอ้ยเหลือกี่นาทีอะ
พี่บอกผมว่ามีที่มีสี่ล้านไม่ใช่หรอ
เหลือกี่นาทีอะ
ห้าห้า
เขาเขา
ห้าแจ็ค
ห้าครับห้า
เราขาดอะไรบ้าง
ออกมากันหมดอะ
พี่บอกผมว่าพี่มีสี่ล้าน
เลเวลว่างอยู่นะ
ผมมีไอ้เหี้ย
มันจะออกต่อต่อครับ
แปดแปดเซน ยิ้มหน่อย
เท่าไหร่นะพี่
แสนหนึ่ง ค่าเทรดบัตร
จน
โอเค thank you
ลุงให้ไปเทรดบัตรนี่ใช่ไหม
ใช่เทรดบัตรใหม่เลยพี่ไม่ไม่ต้องไปเดบิวละ
ลุงให้ไปเวทีอ่ะถ้าออกมา
เมอรี่คริสต์มาส
ไป
ต่อไปนี้อย่าเรียกแจ็คกี้เรียกแจ็คกี้แทน
ได้รูปเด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  รู้รู้ดีครับรู้ดีครับ
ที่บัตรประกันมันอ่ะ
มีเมียไปเอามาแล้วครับ เอาเอาผมเอาของคืนครับ ของทั้งตัวเลยครับ
เอ่อขอของที่ต้องใช้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้คืนอีกทีอีกทีทีหลัง
เอ่อปืนของที่ต้องใช้มีปืนบวกห้าสวิปเบดแล้วก็ยาเขียวสิบ เกาะสองครับแล้วก็ เอ ดี
ไม่ถ้าคนถ้าคนแอบเข้าเลเวลได้ให้มันแอบเข้าไปเลยแจ็คกูแหละกูหลอกกูหลอกไอ้พวก
เอ บี ซี ได้ครับได้ได้
spoil เฉย
<laughs> รู้โคตรเยอะอะลุงผมบอกเลยเฮีย พวกเราเจาะวาร์ปอะโคตรทุเรศอะ วอลด้วยครับวอลด้วย
ถ้าพวกมันเข้าได้เข้าเลย
นะครับ
ฝากบอกพวกมันด้วย พวก spoil มันเยอะ ถ้าพวกมึงไม่เอ่อนี่มันไม่เข้ามาหรอกนะบอกให้
โอ้เดี๋ยวครับพี่โอเดี๋ยวครับ
ถ้ามึงอยากเจอมันมึงต้องเอ่อทุกวันอ่ะ ให้ดีจีมันทำเอ๋ออ่ะ
<laughs> โคตรทุเรศอะเนี่ยไม่ไหวอะแบบนี้ไม่ไหววะ
เจอกะเจอไอ้พวกชักนมกูกูคิดว่าแม่งยังมันกว่าเยอะเลยเฮีย
เออมันเข้ามาตลอดนะพวกนั้นไม่ค่อยหายนะ
ใช่ไอ้ชักอะ
อ่ะปืนบวกห้าด้วยครับ
โอเคครับ
ปืนบวกห้าแล้วก็ ยาเขียวเกาะ A B C แล้วก็ อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวข้ออื่นพวกสำรองนี่ไม่ค่อยมาเอาใช่ไหม
แล้วทำไมมึงออกไวกว่าคนอื่นไหนแจ็ค
เวลาผมคูณสองครับมันไม่ได้ชุบขึ้นมาห่อต่อครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับผมบอยบ๊อบแล้วผมพูดกับผมถามมาแล้วว่ามึงไม่ห่อกูเหรอไม่มึงไม่ห่อกูจริงอะ มันไม่มันแบบสองวันอะคือมันทุเรศไปครับผมว่าแบบเนี้ย
ตาย
เอ้ยไอไอเซิร์ฟเซิร์ฟบอกคนในบอกไอไอบอยบอกไอ้รักแชร์ดิถ่ายรูปจุดไว้
คุณลุงสวัสดีครับ
อะไรเพื่อน
ให้หมดเลย
ได้ได้ผมตายไปแล้วของกูอะ
ส่งส่งจีให้อ่ะ
ไอ้มึงมึงมึงไปเอามึงไปเอามึงไปเอาบัตรประกันยัง
เรียบร้อยแล้วลุง
เขาบอกมาครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้บอย เอาเข้าไปเอากันได้เหรอ
ได้ครับชิลครับ
ไม่มีเลยครับ เห็นว่ามันอยู่หน้าโรงพยาบาล
เปิดตีตรงนี้นะ
เห็นมันเห็นมันคุยกันอ่ะมันเรียกคุยกันอ่ะ
เออดีจีเรียก
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเรียก
เราไปตลบหลัง
บอกครับ
คุยอะ
มันปะ
แบบ
แต่ เราไปตลบหลังมันปะเพื่อน
เออ ได้ได้
เออเจ๋วเลย
เปิดอาการด้วยเดี๋ยวกูเปิด stream แป๊บนึง
ได้ครับ
ได้ครับลุง
มึงถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ทุกคนนะจุดออกอ่ะจุดออก
ถ่ายรูปจุดไว้ทุกคน
ถ่ายไปแล้วกูถ่ายไปแล้วกูถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไว้ทุกคนนะ
ส่งจี
เออ
ย้ำนะ
ก็ได้เว้ยเว้ยก๊อฟส่งจีไว้ก็ได้เว้ยง่ายๆเลย
ไอ้เหี้ยบ๊อบแสดงละครลิงอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอพี่พี่พี่แจ็คได้ของยังพี่
ได้คืนแล้วครับได้คืนแล้ว
เออพี่โคขอขอของหน่อยครับไม้ผูก
ละครลิงให้ เจ เครู้จุดเหรอวะ
dot
A B C
U S T R N O T I C E เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
ไม่ใช่ค้อนไม้ผู
เอ้ยขอบคุณห้าสิบชิ้นจากพี่เปาครับพี่ชายขอบคุณฮะขอบคุณครับ
เจอแล้วเจอ
คริสต์มาสครับพี่ชาย
ด้วยนะ เจอด้วยนะไอ้สัตว์
อุ้ยประเทศจันดีนะลุงจะเปิดตรงนี้จริงเหรอ
สนับ
เนี่ยเดี๋ยวเรามารับไงเดี๋ยวเรากลับไปเดี๋ยวเรามารับ
แล้วก็ยาปั๊ม
หัวสีฟ้าไม้ผูบวกสาม
เฮ้ยมึงขับรถออกไปก่อนเลยไป
ไปเร็วไปเร็ว
ออกไปก่อนเลยไปไปไปกูกู
ไปเร็ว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 
ก็มารับหลังรีก็ได้เซิร์ฟ
เออเออเดี๋ยวขับรถเอารถสี่มารับ
ขอของครับ
เราอ่ะเวลาเจอเวลาเวลาเจอสาวอ่ะใครเขาขอเบอร์กันตั้งแต่เจอกันครั้งแรก
สี่เหลี่ยมแจ็คกี้
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง